こんにちは
สวัสดีครับผม
はい
ในสัปดาห์ที่แล้วแค่ป้ายไหนไปมันส์ป้ายแรกสองหนุ่มตุลย์แม็กก็เลือกได้ป้าย fail จนต้องไปทำสมาธิใต้น้ำตกที่วัดฟูโดซังเบียวโดจิทำเอาทั้งคู่หมดแรงกันไปไม่น้อย แต่ยังโชคดีที่ป้ายต่อไปทั้งคู่ได้ไปนั่งชิลบนชิงช้าสวรรค์ชมวิวสวยๆ ก่อนจะต้อง fail กันอีกรอบ เพราะต้องไปเล่นเครื่องเล่น โฟร์ ดี แบบสยองขวัญที่สวนสนุกกรีนแลนด์ และยัง fail ต่อเนื่องกับมื้อเย็น ที่พวกเขาต้องกินราเมนชามยักษ์ให้หมด และจบวันสวยๆด้วยป้าย Fun ที่ได้พักในโรงแรมหรูอย่างวาสกิสกาสกัน มาลุ้นกันต่อว่าวันต่อไปพวกเขาจะต้องไปเจอกับอะไร ในป้ายไหนไปมัน Fun or Fail กับคู่เพื่อนซี้อย่างแม็กซ์และตุลที่มาพร้อมกับเพื่อนร่วมทางสุดฮาอย่างแจ็คแฟนฉัน กับป้ายไหนไปมัน Fun or Fail
สวัสดีครับ Good morning
Hello.
นอนสบายไหม
ไม่ได้เจอได้ก็ได้
มีพี่ทีมงานครับพี่ตากล้องคนหนึ่งแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเราเข้ามาครับ
เมื่อคืนพี่ ผมไปแช่ออนเซ็นมาตอนห้าทุ่มครึ่งคนเดียว ผมขึ้นไปผมสระผมอยู่แล้วผมก็เงยหน้าขึ้นมาใช่ไหมผมก็มองกระจกผมเห็นอยู่คนอยู่ข้างหลังพี่ เรื่องจริง ผมเลยตะโกนเฮ้ย แล้วคนแม่งพูดผมว่าอะไรวะโอ้ยโอ้ย โอ้ย กูโคตรกลัวโจกอะโจกอะโจกโจก
เดี๋ยวเราอันนี้ต้องเลือกอาหารเช้ากันนะครับ
คุณเกิดวันไหนครับ
พฤหัสครับ
วันพฤหัสที่สิบ แปดแปดแปดอ่ะแปดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สุดยอดอันนี้ครับ
อ่าคล้องคอไว้ด้วย
เซตข้าวกล่องเอกิเบน
かわいいね。
เฮ้ยเป็นลายนี้ด้วยวัวมงด้วย
あーすげえ。คุณตุลฮะเชิญฮะ
อะไรวะวันนี้มาแปลกๆ
อิตากากิมัส
อิตาดากิมัส และนี่คือ หมูที่คุณทาคานาดะตั้งใจ ตั้งใจหมักตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
แล้ววันนี้ เราก็จะได้ลิ้มรสมันนะครับ
อืม
เวลาขึ้นรถไฟญี่ปุ่นเราก็ต้องกินแบบนี้แหละ
ผมมีสิทธิ์รู้ไหมว่า fail คืออะไรครับ
Fail ก็คือ
ปากยังเหม็นเลยนะ
คืออันแรกปลาหมึกปลาหมึกดองอีกอันหนึ่งก็จะเป็นข้าวกล่องพิเศษ
โชคดีมากที่เราไม่ปากไม่ต้องปากเหม็นทั้งวัน
ใช่ครับเราได้ข้าวกล่องที่เป็นข้าวกล่องรถไฟคุณภาพดี ประทับใจ สวัสดีครับ
Good morning
Good morning
สวัสดีครับสวัสดีครับแหมได้โรงแรมดีดิได้ฟันไงผมเนี่ยนอนแบบ fail เลยปวดหลังทั้งคืนเลยเนี่ย
คือไม่อะไรมากหรอกครับก็ก่อนนอนนะผมก็ตาม step นะดูแลเขาหน่อย
ดูแลยังไงฮะ
ชงชาเขียวร้อนให้เขาทาน
ส่วนผมก็ Good night kiss ครับ
อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าป้ายผมก็พร้อมอยู่แล้ว
Fun ชอบนินจามากๆ อยากลองปาดาวกระจาย Fail พวกเราคือสายสืบจากไทย อยากเรียนวิชาวิ่งบนผิวน้ำที่หมู่บ้านนินจา
เห็นท้อเรื่องอะไร
เห็นประโยคอย่างเงี้ยพี่มัน
ไม่ต้องเครียดครับเพราะว่า
เดจาวูอ่ะ
ขวา ผมเลือกซ้ายมาตลอดเลย แล้วเขาต้องเปลี่ยนแล้วไงถ้าจะ feel ไหมเพราะเขารู้ว่าผมเลือกซ้ายมาแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอียง
ใช่เดี๋ยวมันจะเอียง
อ่ะตกลงเรื่องไหนหยิบไปเลยไปห้อยคอเลย
เลือกขวา ขวาพี่
ขวาผมอ่ะ
คือก็อ่านไม่ออกอยู่ดีอ่ะเออ
mission นี้พี่จะไปกับน้องด้วยครับผม
เอาจริงดิ
จริงขอไปด้วย
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริง
ขอบคุณมาก
ขอหอมแก้มได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวดิ
ต้องเล่นแนวนี้แล้ว
พี่ตุลเอาจริงๆนะพี่ตามเซนส์นะมันผมว่ามันต้อง
นี่เป็นสี่แยก
เออสี่แยกมันต้องเลี้ยวซ้ายไปพี่
เออซ้าย
เลี้ยวขวาพี่ตรงไปตรงไป
กลับมาที่เดิมนะครับแต่ว่าเห็นคอพี่ว่างอยู่นะฮะก็ช่วยกันช่วยกัน
วันนี้พี่มากับพวกผมไงพี่ก็ต้องสะพายไป
เดี๋ยวนะผมมาช่วยพวกคุณ
เออนะเออ
อุตส่าห์จะได้ไม่เหงา
วันนี้พี่มาด้วยช่วยกัน
ซ้อมคำญี่ปุ่นให้พี่ก่อนเวลาไปถามคนเงี้ย
โดยาเท
โดยาเตะ
อิคิมัสึกะ
อิคิมัสึกะ
มันอีคือที่พี่ชอบพูดอ่ะ
โดยาเตะอิคุมาซิตะ No โออิชิเดสกะโออิชิเดสกะ
ผู้หญิงสองคนนี้สวยพี่แจ็คเร็วเร็วเร็วขวานี่พี่
โดยาเตะอิคิมาเซตะ
どうやって行きますか
ね
八代は
อ่า
あ
คาวาอิ
โอเค
คาวาอิ
えっと、電車があります。
อ่า
に乗って八代市に
ให้
日の
I love โดราเอมอน
อ๋อฮิโนคุนิยะ
Me too. You you like
This station.
อ๋อ
you like โนบิตะ
เอ่อ
八代郡に行かないといけない。
ยาสุชิโร่
八代、いえ。
ยาสุชิโร่
โดราโยเตะ
อ๋อให้อาริกาโตโกไซ
はい、ありがとうござい
อะไรอ่ะ
มัส
ます。ありがとうございます。
ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราไปที่ยัตสุชิโร่นะครับเรายังไม่รู้เลยว่ามันคือที่ไหนเขาบอกให้ไปยัตสุชิโร่คือญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเจ็ดร้อยเยนนี่คือไกลละ
มา เออ
โอเคเราไปกันเลยดีกว่า
ไหนอะตรงไหนแล้วป้ายไหนอะ
เนี่ยเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยสองอันใหญ่ๆสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะอันล่าง
อ๋อเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เมื่อวานใช้ไปต้องหมื่นเยน
เอาจริงนะครับญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราหลงทีนึงเนี่ยมีเป็น สามพัน บาทเลยนะเพราะเมื่อวานผมหลงกันหมื่นเยน
อะไรมันจะไกลขนาดนี้นี่ถึงไหนแล้วเนี่ยเหมือนกรุงเทพออกมาแบบนครสวรรค์นะถึงยัง
ถึงแล้วเหรอ
ยาสุชิโร่ละ
โห
อะไรนะ
อากาศคนละเรื่องเลยเมื่อกี้เลย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
Infinity and Beyond
พี่ตูน
ไปโดนไปโดนนี่
เฮ้ยใจเย็นจังวะ
พี่ตูนเลี้ยง
รถล่างโอเค
เดี๋ยวไปถามทางก่อนไหมพี่
เฮ้ยกิน
ฮะ
ถามทางก่อน
ก่อนกินก่อน
เรา
ต้องกินคนละอัน
ต้องเติมดิเออ
อ่าเร็วๆด่วนนั่นนั่นเดสกา
เออ อืมโคโคเดสกะ
ฮะ
เดชานีโซนสเต
電車に乗って
โอเค
もう
เอ่อมิงิมิงิอ๋อฮาฮาดาริมิงิอ๋อはいありがとうございます
เขาไม่ได้ให้
เขาให้ตรงปะเขาให้ตรงปะ
ออกนะ กูว่าเขาหมายถึง
เอาลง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 ปะ
เราเลยท่าน
ไม่เหลือ
เรามาผิดสถานีเขาเหมือนว่าเราอ่ะจากตรงนี้แล้วมุ่งหน้าไปทางนู้นนะ
อร่อยไหม เขาบอกให้เดินลงไปไม่เหรอ
อ่ะลองไปถามอีกคน
คือเรานั่งเลยสถานีที่ต้องลงไป สามสี่ สถานีพอไปถึงเนี่ยเขาก็แบบเฮ้ยถามทางคนแรกบอกไม่ใช่คุณต้องกลับไปทางนี้แล้วเขาก็ชี้ไปทางรางรถไฟที่เรานั่งย้อนมาครับ
อืม
ถามเจ้าหน้าที่สถานีเดี๋ยวครับชัวร์สุด
すみません
すいません、どうやって
すみません
行きますか？
ตอนนั้นเด็กผู้หญิงเขาก็ชี้ไปทางนู้นดูเหมือนเราจะมาผิดสถานีแล้วก็เลยนี่เขาปริ้นอยู่ว่าน่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติม
อืม โอ้ありがとうございます。
ยาชิโร่
ヤシロ
อาริซา
アリサアリサ
อาริซา station
アリあはい
เฮ้ยเออผ่านเราผ่านมาแล้ว
アリサステーションあ
ありがとうございます。
ありがとうございます
เฮ้ยเส้นเลยแทงมาแล้ว
ตอนนี้นะฮะเขาให้มาแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมแล้วก็ให้เป็นสถานที่มาด้วยนะครับดูฮะสถานที่ที่เราจะไปก็คือ พี่ต้องไปโดดร่มอ่ะ
อะไรเป็นอะไรน้ำน้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเหมือนเรา
เราเราไปเราไปรอรถไฟกันดีกว่าไหมอ่ะ
ไปไปชั้นที่สามไปครับรางที่สาม
มันคือคันเดิมเลย โหนี่เรามาแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปแล้วอ่ะ
มันไปยากมากมันไกลมากอ่ะเนี่ยเราต้องกลับไปทางชินยาสุชิโร่นะครับ ตอนนี้ เที่ยงยี่สิบสาม เที่ยงสามห้าครับ
คิวชูไรเวย์คอมพานี
เที่ยงสามห้า
เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกเลยนะพี่ เวลาอยู่นอกเมืองเนี่ยรถไฟไม่ได้มาทุกสิบห้านาทีนะ
ไม่ต้องพูดเยอะเลยผมไม่น่ามาพวกคุณอ่ะผมไม่น่ามาพวกคุณอ่ะผมไม่น่ามาพวกคุณอ่ะ
โอ้โห
คุณเนี่ยพาผมแบบ
เราโชคดีแล้วเนี่ยคือเรายังทันรถไฟรถไฟมาทีชั่วโมงหนึ่งนะพี่เนี่ยลองดู
เมื่อวานนี้ผมนั่งรถเมล์จบละนี่ผมต้องมานั่งรถไฟกับคุณเนี่ย
นี่ครึ่งวันเองพี่เดี๋ยวนั่งกันยาวๆครับ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
สนุกที่ผมรู้นะรถไฟที่นี่มันทำอย่างนี้ได้เว้ยพี่
ยังไง
พี่พี่เอาก่อนสมมติพี่อยากนั่งกับเพื่อนครับ
อ๋อมันยกได้เลย
เออใช่ดีเนาะ
ทำไมเอ็งนั่งสองคน
เราก็มาถึงสถานีที่ถูกต้องกันแล้ว
Yes.
โอเคไปすみませんแท็กซี่
แท็กซี่
อืม อ๋อโอเคですか
はいはい、わかりました。
อ๋อ わかりましたเขาบอกว่าโอเควากริมาสตาแปลว่าเข้าใจแล้วโอเคเราไปกันดีกว่าขนาดแผนที่ที่เขาให้เรานะฮะยังไม่รู้เรื่องเลยครับผม
ไปมา
เรียวมาก เออสี่เออสี่พันหนึ่งร้อย
สี่พันเลยเหรอ
ต้น
โคตรแพงอึ้งเลย
แจกนะ
แล้วนี่อยู่อีกกี่วันเนี่ย พวกหลังทำไงอ่ะ กินแฟมิลี่มาร์ทเหรอ
คิดว่ายังไง
ก็
fun หรือ fail ครับ
fail ฮะกลางหุบเขาขนาดนี้ไม่มี fun หรอกฮะ
ชอบคิดไปก่อนอีกแล้วแล้วคุณตุลล่ะครับคิดว่า
ผมว่ามันน่าจะดูรูปแล้วมันก็โอเคนะสนุกอยู่ผมว่า fun
โอเคได้
รอลุ้นกัน
จะเสียเวลาดีกว่า
มาลุ้นกันว่าคุณแม็กซ์และคุณตุลจะได้ fun หรือ fail พร้อมนะครับ fun หรือ fail คือ
ปึ๊บ ปึ๊บ พวกผมคือสายสืบที่มาจากเมืองไทยอยากเรียนวิชานินจาไต่น้ำตกที่หมู่บ้านนินจา
โอ้ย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  นินจาผลักออกมาปุ๊บแล้วก็มาแบบต้อนรับนะครับผม
นินจา เออ
ตอนแรกก็นึกขำๆครับผมสรุปก็คืออยู่ดีก็ให้เข้าไปเปลี่ยนชุด
อืม
木登りですが、まずね。
มันสินี่
อ๋อ
ชีเสื้อครับ
เป็นชุดเป็นชุด
เช่นเช่น
忍者コスチューム。
ใช่
อ่า
変身、変身。
เฮ้ยเฮ้ยชิ
อ๋อ เฮ้ยเช่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
すみませんすみません
แต่
すみません
ごめんなさい
ごめんなさいすみません行きましょうか。
行きましょうか。
ああ、修行に行くでござるぞ。
しこりくらするろ。
でゴリグレゼレズと
ああ
ドロン。
ドロ忍び
シコビ。
เตะมันจะเข้า
เฮ้ยโอเคปะวะ fail จริงๆนะรายการนี้ fail ฮะนี่คือ fail จริงๆ